สวัสดีค่ะเตนะครับอันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยครับเอ่อกำลังไปที่ไอคอนสยามครับนี่ทรายนะคะทราย
ใหญ่ก็มังกร สวัสดีค่ะทรายนะคะ ใครที่ได้ชมคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็เอ่อตอนนี้ทรายกับ Peedae กำลังจะไปที่ไอคอนสยามเพื่อดูงาน Amazing Thailand นะคะ ที่เป็นงานเขาดาว
อืม
ของของประเทศนะคะ ที่ว่ามีลิซ่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแฟนคลับลิซ่าครับ <laughs> จริงๆแล้วเอ่อเราปีนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ได้ไปไหนนะครับพวก
เย้ ตีทรายกับ
เออ
Peedae ไม่เขาดาวไหนเลย ปกติก็จะอยู่ อยู่บ้านกัน แล้วก็ ที่บ้านจะมองเห็นพลุอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้องฉลองเนาะเออก็มองว่าเป็นเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไม่ชอบคนเยอะ
ใช่ อืม
ก็เลยจะไม่ไปไหนแต่ว่าเผอิญรอบเนี้ย เอ่อได้บัตรมา ได้บัตรนั่งด้านหน้ามาก็เลยเอาโอเค คุยกันว่าไปเปิดประสบการณ์สักครั้งละกันอย่างน้อย ทรายได้ดูลิซ่าด้วย แล้วก็ <laughs> แล้วก็ Peedae ได้ดูพลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เออ
ปกติไม่ชอบอะไรอย่างงี้
ใช่ที่ตายว่าเพื่อนนะครับเพื่อนเวฟนะครับก็จะมาเป็น เอ็ม ซี ด้วยอืมเดี๋ยวน่าจะถ้าเอ่อถ้า
เอ้คุณเวฟ อืม
ถ้ามีโอกาสก็จะทักเพื่อนไปด้วยครับที่หน้างาน
เก็บภาพบรรยากาศให้ให้เพื่อนๆดูอืม
ใช่ครับเก็บบรรยากาศใช่ครับน่าจะคนเยอะมากนะอืม
เห็นว่าเยอะเยอะแหละ
เยอะสุดนะ
เยอะมาก
ปกติที่กรุงเทพก็เซ็นทรัลเวิลด์
ๆเซ็นทรัลเวิลด์เยอะสุดเมื่อก่อนนะมะ
เออแล้วก็ที่ไหนบ้างนะ
เฮ้ยไอคอนสยามเดอะริเวอร์เดอะริเวอร์ก็คือริมแม่น้ำอ่ะเออโรงแรมเดอะริเวอร์ก็คนเยอะ
เออ เออ ใช่ใช่ใช่ชนรถชนอะไรเนี่ยจิ้มเลยเหรอเฮ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
เออจัดไปดิ ตอนเยอะมากเลยอ่ะ
ติดจราจรเยอะมากตรงนี้ทางก็งงแล้วตรงเนี้ย
Peedae พูดให้รู้เรื่องหน่อย ปิดการจราจร
อ๋อ ปิดการจราจรเยอะมากมายนะคะตรงเนี้ยเราทางตรงที่ประมาณสามสิบห้านาทีจนถึงนี่ก็ประมาณที่ว่าเป็นชั่วโมงกว่าแล้ว
เออ บอกว่าอุตส่าห์มาอีกทางนี้ก็โดน
เรียบร้อยก่อนค่ะข้างในจะไม่ให้นำเข้า
ข้างในอ๋ออย่า แล้วเราต้อง
โอ้ คนเยอะคนเยอะ
เราเบอร์สอง
เออสองอย่าไปก็นะ
เบอร์สองฝั่งนู้น อันนี้เบอร์หนึ่ง
เออ เอ้ยนักหลงอ่ะใหญ่เลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
หันไปดูดิให้เขาดูดิเบอร์หนึ่ง แล้วเราไปเบอร์สอง
เออ เออเมื่อก่อนโอ้โห เพื่อนใส่อยู่ที่นี่ใช่ไหมก็เลยเจอรถใต้ ทำไมก็โอ้โห
นะ อยู่อยู่คอนโดข้างๆ
เออข้างๆเลยก็เลย
ก็เลยจอดรถได้
เจอรถใต้เจ้าเจ้าเจ้าของเรือ
แล้วก็เดินทะลุ เจ้าพระยาปรินเซส
เออเออเจ้าพระพรินเซส
ใช่ที่เขาที่เราเคยทำคลิป
เออเออเออ
ก็เลยเขาจองที่จอดไว้ให้ ก็เลยโชคดีมาก
เออ
ไม่งั้น
ใช่โอ้โหไม่ก็ให้ที่จะไม่ได้ไม่ได้จริงๆเออโชคดีนะครับอืม
หาที่จอดไม่ได้
ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเออ
ขอบคุณนะคะ
นะ เดี๋ยวเรามาทางเข้านะครับแต่ว่าทางเข้าก็ยังรอคิวอยู่นะครับตัวเนี้ยคิวที่สี่เอ่อทางเข้านิดนึงก่อนแล้วก็เข้าไปนะครับ
คนเยอะมากน่ากลัวมาก
เยอะมากน่ากลัวเลยจริงๆเออ
ยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าแบบผู้ก่อการร้ายขึ้นมานี่ตายตายกันหมดเลยนะเครียด
เออเออ
Opening show, guys. I can't hear you guys. Are you guys ready?
เสียงดังมาก
เสียงดัง
นั่งอยู่ตรงลำโพง
ลำโพง
แล้วแบบเราจะต้องใส่ทิชชู่
ตบมือด้วยนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริง ๆ นะครับ Thank you so much. Well, this is the amazing Thailand Countdown two thousand five opening show, the Chao Phraya Legacy. Let's give them a big round of applause. ขอบคุณครับอนุญาตเคลียร์เวทีสักครู่หนึ่งนะครับ
เพื่อน เพื่อนพี่แดเก่งอ่ะ
เออ
เพื่อนพี่แดเก่ง
เก่ง
โอ้พูดได้สามภาษาใช่ปะ
ใช่
ท่านแรกนะครับผมขอเชิญนะครับคุณสรวงศ์เทียนทอง
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
นะครับรัฐมนตรีการ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาจีน
ว่าการการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ภาษาไทยได้ยินปะคะ
จริงๆเขาได้อีกสองสามภาษา
นั่นเองนะครับ
ภาษาไทยคือแบบ
Next คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับ
รอเรือชัด
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ
ไม่อยากเชื่อว่าเป็นต่างชาติ
เก่งเก่ง
ครับขอเรียนเชิญ
เก่งมากอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าคือเขารู้ว่ารู้ไหม
ครับ ขอเรียนเชิญคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
อ่านภาษาไทยไม่ได้
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหาน
อ่าน
อ๋อ
ครครับ
ภาษาไทยไม่เป็นแต่ว่าพูดไทยก็ได้ดี
ขอเรียนเชิญคุณกฤษเพชรชัยช่วยนะครับอธิบดีกรมเจ้าท่า
เออเนี่ย พูดไทยชัดมากทั้งที่ไม่ใช่คน
ใช่เขาฝึกเยอะ
ครับ
ไทย
เก่ง
โอ้เก่งมาก
มาด้วยกันมาประมาณยี่สิบ
ขอเรียนเชิญพลตำรวจตรี
ก็สนิทพี่แดค่ะ
ผมพูดไม่ชัดเออ
คุณเวฟ
รองผู้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ นี้นะครับทุกท่านจะได้สัมผัสประสบการณ์การเคาน์ดาวน์ระดับโลกนะครับ อย่างไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับ We getting here. 如果看到镜头拍到你们的时候呢，就跟着那个表情脸哦一起做，OK。
นี่ร้านลงที่นนทนนท์แล้วนะครับเออเอออย่างนี้ดีกว่านนทนนท์
เริ่มเลยเราไม่มีเวลาคุยมากแล้วนะครับ เรามีโชว์เยอะมากครับ แล้วก็ผมไม่อยากทำให้ศิลปินคนอื่น late ไปด้วยนะครับ เพลงชื่อเพลงว่ารักแรกนะครับ ร้องด้วยกันนะครับ
เพลงนี้เป็น coloring ของเรานะ
วันนี้ไม่ปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านนั้นเราด้วยกัน
เปิดดูสิ
จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ทำเหมือนเก่า เราจะยังรักกันหรือเปล่าถ้าไม่ปล่อยมือกัน เธอสบายดีไหม แต่บางครั้งนี่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆชีวิตเธอเป็นยังไง คิดถึงกันบ้างไหม ฉันแค่นั้นคิดถึงเธอเหมือนจงดึงดูดไป ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆ
เพลงนี้ ถ้าใครได้ดูวิมานหนามมาบ้าง To test my limit 'Cause in my business, but I'm always next, so I'm finished. Dum, da, da, dum, dum, dum. จะยังเจ้าที่ไม่ลืมไม่ลืม ใครคนนั้นในใจสักทีสักที ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรเพราะงั้นขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา
แรกของคุณลิซ่า
ครับ
ในประเทศไทย
ครับผม และพูดถึงนะครับลิซ่าก็ถือว่าเป็นภาคภูมิใจของคนไทยทุกท่านเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นได้น้องๆหลาย ๆ ท่านนะครับผมมาที่นี่เพื่อจะเจอน้องลิซ่าแล้วก็เตรียมชุดมาเพื่อเต้นพร้อมกันเลยด้วยครับ
จริงครับผมเห็นว่ามีคนบินมาจากหลาย ๆ ประเทศ And gentlemen, give it up for the pride of Thailand, La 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 Lisa!
เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาเอ่อโชว์เคาน์ดาวน์ข้ามปี ไม่เคยเลย ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเคาน์ดาวน์โชว์ปีนี้กับทุกๆคนที่ประเทศไทยด้วย เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วแล้วพูดว่าอะไรดี สวัสดีปีใหม่ดีไหมคะ หรือยัง
รอบหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับลิซ่าครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย
สุดยอดมากๆเลย โอ้โห Our photo contest to win two hundred thousand baht. Amazing.
对了，没错，欢迎大家来到泰。
Five, four, three, two, one. Here we go. This is the vibrant spectrum of Thai wisdom.
最大壮丽景观。
And the final set of fireworks here, ladies and gentlemen, is named is Celebrating the Everlasting Legacy of Siam.
เฉลิมฉลองมรดกไทยอันรุ่งโรจน์นิรันดร์
庆祝暹罗永恒的辉煌传统。
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพลุของเรานี่คือสุดยอดของประเทศไทย และสุดยอดของโลกครับกับ Amazing Countdown Thailand นะครับ
ไอคอนสยามมาก ๆ ค่ะ ที่ทำให้หนูได้มีโอกาสมาเคานต์ดาวน์ปีใหม่กับคนไทยที่ประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่า ได้ช็อตเต็มๆจ้า เขาก็เขินเนาะ
ฮะ
เออเขาก็เขินอ่ะ
เขินเขินเขิน
เขินอ่ะมันเป็นคนทักเขาว่าเป็นแฟนลิซ่า
เขินใช่ใช่
เนี่ยดูดิ ทิ้งขยะนะคะ มาเคาน์ดาวน์กัน แล้วก็แบบ ทิ้งขยะแบบบนถนน เอาจริงๆรัฐบาลก็ควรจะมีถังขยะเป็นจุดๆๆๆไปเนาะ มีมาตรการเรื่องนี้ ส่วนคนเนี่ย เอ่อ ต้องช่วยๆกันนะคะ ทิ้งให้ลงถังไม่ทิ้งกันแบบนี้ มันก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศด้วย แล้วก็เสริมสร้างวินัยให้กับ คนของของพวกเรากันเอง ก็ถ้าไม่เริ่มที่เราก่อน มันก็จะ ไม่เริ่มกันเลยอย่างนี้ถูกไหม เราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นทรายทรายก็จะไม่ทิ้งอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะกลับรถติดมากแล้วก็แบบ โอ้ยเนี่ยเจอคนทิ้งขยะไม่ดูไม่โอเคเลย เห็นแล้วสลดแทนนะคะ
เป็นยังไงบ้างก่อนนี้
เป็นประสบการณ์ที่ดี
อือฮึ
คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
อืม ต้องครั้งสุดท้าย
มันเหนื่อย คือด้วยด้วยสาย Peedae คุยกันแล้วว่าอายุเยอะมากแล้วก็
อืม อืม
ไม่สู้อ่ะ คนเยอะเกินเหนื่อย แต่ว่า
อืม
ได้ไปฟังเพลงก็คืออย่างนนทนนท์ Peedae เขาชอบ
หลักแหลก
เออ ชอบมากเขาก็ happy
อืม
ทรายก็ happy ได้
อืม
ได้เจอได้ฟังลิซ่าอะไรเงี้ย ก็ไป support แต่ประทับใจสุดๆก็คือพลุ
อืม อืมฟลุอืม
เออทรายชอบมาก เพราะว่า
ใช่
อุ้ยของจริงคืออลังมากสวยอะไรเงี้ย
อืมอยู่ไกลๆอืม
แล้วก็เพิ่งมารู้ด้วยว่าเขาใช้เป็นทำจากข้าวเหนียว เป็น ภูมิปัญญาคนไทย
อื
เออ ปีนี้เป็นแบบ
ม
eco friendly เขาบอกอย่างนี้นะไอเราก็รอ
อืมอืม
รอมันลงมาแล้วจะมีเม็ดข้าวเหนียวไหมแล้วก็คิด
อืมอืมอืม
ถึงจะลองกินซะหน่อย เอ้ย ไม่มีอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเงี้ย
<laughs> ยังไม่มีเออ
เออก็
อืมอืม
ดีค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดี
อืม
แล้วก็แต่แอบดึกไปนิดนึง
ใช่ อืมรถติด
แล้วอย่างที่แกบอกว่าคือรถติด เอ่อ เป็นคน ด้วยความเป็นคนที่พออายุเยอะมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมี energy อยากจะออกไปไหนเนาะ แล้วก็พอพออายุเยอะมันก็จะคิดกังวล หลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยก็อันตรายเนาะ
อืม
ถ้าอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่
ผู้ก่อการร้ายคือเราก็จะคิด
อืม อืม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 
คิดเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ แม่ก็เขียนมาให้ดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้เราก็จะมีความรู้สึกว่า
อืม
เป็นกังวลเยอะแต่ก็โอเคครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
อื ม
พี่แดล่ะ
อืม ผมก็โอเคทุกอย่างโอเคนะครับอืมก็เรื่อง ตั้งแต่รักหลงแล้วก็ซื้อของ <laughs> เดินซื้อของด้วยเพราะว่าเราอาจจะดูบ้างอาจจะเหนื่อยก็เลยจะเข้าไปพักบ้างอ่าแล้วก็
เออก็ไม่ได้นั่งตลอดอย่างจริงๆเขามีน้องพีพี
เอ่อ
กับเบลคินเบลคินเบลกินเออแล้วก็มีโฟอีฟมี
อืม อืม
มีอะไรเงี้ยวงอื่นแต่เราไม่ได้ดู
อืม
เราก็ออกไปช้อปปิ้ง
อืม
แล้วเราก็มาดูแค่เฉพาะช่วงก่อนน้องลิซ่าเนาะนนทนนท์เสร็จก็แบบออกไปเดินเล่นละไปหาอะไรกินช้อปปิ้งละอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ทุกอย่างดีเลย อืมแล้วก็ก็เป็นภูมิใจกับเพื่อนสานี่เป็น เอ็ม ซี ด้วยเขาว่าปีที่แล้วก็ทำปีนี้ก็ทำก็เลยดีใจด้วยแล้วก็ภูสวยมาก
อืม ไม่ค่อยถ่ายลิซ่าหรอกถ่ายแต่เพื่อน ลิซ่ายืนอยู่ไม่ถ่ายซูมเพื่อนค่ะซูมเพื่อนนางนางก็โฟกัสกับเพื่อน
<laughs> เออเออเออ โอเค
แต่ก็ถ่ายลิซ่า ซูมเพื่อน
เออเออโอเคทุก
แต่เว็บเก่ง
อืมเว็บเก่งสามภาษาอืมเก่ง
อืม
โอเค
อย่างที่บอกนะคะ
ทุก อืม
ก็ปีใหม่นี้ขอให้
อืม
ขอให้เป็นปีที่ดี
เนาะ
สำหรับทุกคนนะคะ
ร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
ก็ เศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็ขอให้มันอยู่กันได้แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ
อืม
ใดๆก็คือสุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยคือดีที่สุดนะคะ
เออ ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย